ทุกท่านคงเคยได้ยินป่าช้าวัดดอน ที่นี่แหละครับ ป่าช้าวัดดอน
สุสานนี้มีเป็นร้อยปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งจะมีนะ
ครับ
โอ้ถ้าพูดถึงสมัยก่อนนะ จริงๆแล้วผมก็พอรู้บ้างเราเคยมาพูดแต่น่ากลัวครับสมัยก่อนมันจะไม่มีไฟแสงสีไม่มีอะไรมืด พอเย็นมันก็มืดแล้วแต่ มันน่ากลัวกว่านี้
มันรกรางไงต้นไม้ขึ้นสูงแล้วคนออกกำลังก็ไม่ค่อยมี แล้วคนก็เลยว่าป่าช้าวัดดอนผีดุสมัยก่อนนะเขาเลยกันอย่างนั้นแท็กซี่สามล้อไม่กล้าเข้ามา กลัว
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นเมื่อไหร่นี่ เต็มไปหมดเลยครับ6 โมงเช้านี่โตมาที่นี่จะเจอ ผู้อาวุโสหลายท่านที่เกษียณแล้วเนี่ยท่านก็มาจับกลุ่มของท่านนะครับ ทำให้เกิดลานหมากฮอสลานต่างๆกันเยอะแยะ ทุกท่านก็จะมาร่วมหลังจากท่านหลายท่านก็เป็นผู้ที่เกษียณแล้ว นะฮะเรามีตั้งอายุ6 50 40 จนถึง7 80 นะครับอย่างตอนนี้เรายังได้ยินเสียงเพลงเพราะๆนะครับก็ หลายท่านก็มาร้องเพลงนะครับมาเล่นหมากฮอสมานั่งสังสรรค์ดื่มจิบน้ำชาเป็นการผ่านชีวิตวันหนึ่งที่มีความสุขมาก นะฮะเราไม่ได้เป็นที่สาธารณะนะครับอันนี้ยังมีเจ้าของอยู่แต่ เปิดโอเพ่นให้กับทุกคนมาใช้ อย่าง เรียกว่ามาออกกำลังกายมา recreation ได้หมดนะครับ เราก็มีเวลาปิดเปิดของเราเหมือนกันนะครับ แต่ก็เปิดตั้งแต่เช้าครับตี 4ก็มีท่านมาแล้วครับ มาออกกำลังกายเอาเหล่ากงเหล่าบ้าเหล่าเจ็กเหล่าแปะมานั่ง
จริงๆแล้วผมก็เคยมาเพาะกายที่นี่นะฮะที่ตรงสมาคมแต้จิ๋วนี่เพาะกายนะครับแล้วก็พอดีลูกชายเรียนอยู่อัสสัมชัญใกล้ใช่ไหมผมก็เลยมาออกกำลังกายตรงนี้รอรับลูกชายช่วงเย็นท่านประธานชมรมนะครับคือท่านพิชิตธรพระตั้ง นี่ก็เป็นชักจูงมาให้เข้ามา มาเป็นพิธีกร เหมือนกับพิธีกรจำเป็นนะเนาะให้มาช่วยในงานสังคมอย่างเงี้ยวันนี้มาประกาศข่าวสื่อสารทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์ผมก็จะมาประกาศที่นี่ทุกวันเสาร์เลยว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างในเขตชมรมนักวิ่งเราอย่างเงี้ยครับในแท้จิ๋วนี่แหละครับ
วิ่งเรานะครับหน้าตาสดใสฮะ ก็ขอแสดงความยินดีนะที่นักวิ่งเราที่ได้ไปวิ่งชนะเลิศ
เราเรียกว่าบวงยิงหมอนะครับเป็นหลุมใหญ่ที่มี อังคารอัฐิของ ผู้วายชน เยอะมากๆอยู่ข้างในนะครับปัจจุบันน่าจะเป็นเกือบหมื่นท่านนะฮะโดยประมาณนะครับ
ที่ท่านใดว่างนะครับก็มานะครับ ใช่ครับไม่สมาชิกเข้ามาได้
เป็นหลุมที่ใหญ่ที่สุดหลุมหนึ่งในประเทศไทยนะครับ คือหลุมที่มีคนอยู่เป็นหมื่น แล้วบางที่นี่เขาก็เรียกหลุมใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ คือมีเถ้าอัฐิของท่านผู้อาวุโส มาอยู่ที่นี่หลายท่านแล้วครับ ถ้าบอกเป็นจำนวนก็คงบอกไม่ถูก เพราะว่ามาหลายรุ่นแล้ว แต่ถ้าดูจาก หลุมของท่านผู้ใหญ่เนี่ย จะรู้เลยครับว่าปีไหนปีไหนเพราะว่ามันจะต้องมีเขียนเป็นภาษา บอกว่าเป็น หลุมของท่านผู้นี้ล่วงลับ พอเมื่อล่วงลับไปแล้วก็ลูกหลานก็เชิญมาอยู่ด้วยกัน ตอนอยู่ ตอนยังดำรงชีวิตอยู่ก็อยู่ด้วยกันตอนล่วงลับไปแล้วก็ยังอยู่ด้วยกัน อยู่ นั่นคือ เป็นธรรมเนียมของคนจีนนะครับ ก็อาจจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณว่าสักปีหนึ่ง กลับมา เจอกันครั้งหนึ่งลูกหลานไปอยู่ในที่ต่างๆกันเยอะแยะ นะฮะไปเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าทุกปีก็กลับมาทีหนึ่ง
น้อยลง มากฮะ เอางี้เนี่ยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ จะไม่ได้มาไหว้
ก็วันในวันที่
ในสมัยก่อนรุ่นโบราณก็จะฝังก็ตระกูลพี่น้องรู้อันนั้นมาเพราะอาจจะ
2567นะครับ
คนกลางเนี่ยรู้อยู่คนเดียวของนี้ไม่รู้ก็จบ แต่บางท่านคิดว่านี่สะดวกไหว้ที่บ้านก็ไม่อยากมาไหว้นี่เขาปล่อยไปอย่างนั้นเลย
เวลา 8:00 ประธานเปิดพิธี
จะสังเกตว่าบางหลุมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าอะไร ลูกหลานเชิญ อากงเนี่ยไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในต่างจังหวัด คือ มันดีตรงที่ว่าเขาไปที่เดียวไม่ต้องวิ่งไปสองที่ นะครับจากหลุมจากที่นี่ไปอาจจะเพราะเดี๋ยวนี้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ใน อยู่ชลบุรีหรืออยู่สระบุรีเขาก็ไปซื้อหลุม นะครับแล้วก็ไปไหว้ทีเดียวก็ไหว้ทั้งคุณพ่อคุณแม่และอากงอาม่าทีเดียวก็มีแต่เชิญออกนะครับ กับท่านที่อยู่แล้วบางทีลูกหลาน บางทีก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าพอผ่านไป 2-3 รุ่นมัน ก็แล้ว ไม่ต่อเนื่องก็มีเป็นธรรมชาตินะครับธรรมดาชีวิต บางทีลูกหลานก็ออกไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศแล้วก็ได้ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
บางหลุมเขายังมีญาติมาไหว้อยู่ เราจะไม่สามารถไปรื้ออะไรของเขาได้ ถ้ายังมีญาติหรืออะไรกันมาไหว้อยู่นะ แต่หลุมที่ไม่มีใครมาไหว้แล้วเป็นหลุมร้างแล้วอะไรพวกนี้โอเคเขาอาจจะขออนุญาตทำพิธีอะไรเชิญออกใช่ไหมแล้วก็รื้อออกไปได้ แต่ถ้ายังมีคนมาไหว้อยู่ อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าที่ตรงนี้เขาซื้อถึงจะเอามาฝังได้ ต้องเสียตังค์ซื้อเอามาฝัง มันจะว่ารื้อถอนโดยพลการไม่ได้
แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลย คือ ผมคิดว่าการรักษาธรรมเนียม ยังมีอยู่ แต่อาจจะไม่เข้มข้น นะครับหรือ เหมือนในอดีตเพราะว่าด้วยสภาพของหนึ่ง อาจจะเกิดจากเรื่องของเวลา นะครับเรื่องความสะดวกหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ
นั้นคือเรายังระลึกถึง แต่ไปไหว้เราไม่ได้ไหว้แล้ว ก็คือจะขออนุญาตแล้วก็คืออาจจะไหว้อยู่ในเนี้ย ไหว้ข้างใน ไหว้ในบ้านกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ไปสุสานแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นอย่างนั้นจะบอกกล่าว เพราะว่ามันไม่มีคนที่จะสืบเจตนารมณ์เรา ไปไหว้แทนเราอะไรพวกนี้
คนจะไหว้ที่บ้านมากกว่า
ก็จะได้สวนเต้าจิ๋วทุกวันเลยนะครับผม
ใช่ไหม เนี่ยมันสะดวกในนี้เขาเน้นสะดวก
แล้วก็
ขณะที่อยู่อ่ะมีชีวิตอยู่อ่ะ
วันนี้นะครับก็
ดูแลดีๆก็พอแล้ว
ลงมือแล้วก็ซ้อมก็มาออกกำลังกายนะครับเวลาเรา
เสียแล้วก็อย่างนั้นบอกตรง แล้วแต่คนนะฮะความเชื่อ ส่วนใหญ่คนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมฝังแล้ว เผาแล้วก็ส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นที่ระลึก
รถตกคนวิ่งนะครับ
ส่วนหนึ่งก็ไปลอยน้ำ ที่ดินอะไรในนี้มันจะเจริญขึ้นเจริญในไม่เชิงธุรกิจนะฮะเจริญในที่รับประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ มันก็ให้คนมาออกกำลังกาย โดยสมาคมก็ไม่ได้เก็บตังค์ จะหาพื้นอย่างนี้ไม่ได้ง่ายๆนะฮะมีหน่วยรัฐที่มาช่วยเลยนะไม่ได้มองผลประโยชน์นะไม่ได้มองว่าต้องมีทางหนังสือนะต้องมาทำแล้ว มาดูประชาชนมาออกกำลังกายอย่างเงี้ย
สมัยก่อนน่ะ จะมีคนกลัวหรืออะไรเดี๋ยวนี้ปัจจุบันไม่มีใครกลัวแล้ว เพราะว่าคนออกกำลังกายเยอะ